ลมวอยๆปานเดือนสอง บอกว่าลุงอายุหกสิบจริงหรือเปล่าทำไมนะพี่น้องสังเกตวง สวัสดี สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาวลาวคนอินดี้สองพี่น้องมื้อนี้อากาศหนาวพี่น้องอยู่ประเทศไทยนะ อากาศเย็นตั้งแต่เมื่อคืนเว้าง่ายๆซะก็ได้แบบ เมื่อคืนนี้ก็จนว่าสิบ่อาบน้ำพี่น้องแบบอากาศมัน สิลมๆนะเมื่อคืนนี่ลมๆแล้วก็เย็นๆเนาะหนาวๆมาตอนเช้าเพิ่นว่าฝนตกพี่น้องตอนนี้ฝนก็กำลังตกพรอยๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตกบ่ได้ตกแรงเนาะตกแบบว่าพรอยๆหั้นนะพี่น้องบรรยากาศก็พอดีเป็นตานอนเนาะ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งพี่น้อง อากาศมื้อนี้บ่มีแดดเนาะครึ้มๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่อยู่อั่น บ้านผู้เดียวเนาะพี่น้องป้าเรือนเพิ่นหยุด ไปหาแฟน สลับกันหยุดพี่น้องอาทิตย์ที่แล้วข้อยหยุดอาทิตย์นี้ป้าเรือนเลาหยุดเนาะ มื้อนี้ก็อากาศเป็นตานอนอีหลีพี่น้องแบบ อากาศดีแรงเนาะพี่น้องเนาะปกติยามหนาวสิหนาวเดือนหนึ่งเดือนสอง แต่ว่ามาปีนี้แปลกแรงเนาะพี่น้องมาหนาวเดือนสี่ อากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็นั่งรอพี่น้องเอ้ยนั่งรอสิเปิดประตูให้ผู้บ่าวอายุหกสิบเนาะ ยังบ่ทันละมาเจ้านายนัดสิบโมงพี่น้อง ตอนนี้นะเก้าโมงครึ่งเนาะนั่งรออยู่นั่งรอเปิดประตูให้ผู้บ่าวอายุหกสิบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เลาสิแต่งตัวหล่อบ่มา อันคือคลิปก่อนหั้นนะที่ พาไปซื้ออิหยังเกาะซื้อของเนาะอยู่แมคโครหั้นเดะแบบคลิปนั้นน่ะก็เฮ็ดแบบ ถ่ายแบบเล่นๆหั้นนะพี่น้องแบบว่าหยอกๆเนาะบ่แม่นความจริงก็คือบ่ได้แม่นบ่แม่นผู้บ่าวข้อยเด้อแบบข้อยเว้าหยอกซื่อๆหั้นนะพี่น้องแบบถ่ายคลิปแบบเล่นๆซื่อๆเนาะที่จริงแล้ว เลาบ่แม่นผู้บ่าวข้อยเด้อพี่น้องเลาเป็นคน ขับรถให้เจ้านายเนาะ แต่ว่าเลาก็อายุหกสิบหั้นนะข้อยก็เลยแบบลองแบบเว้าหยอกหั้นแหละพี่น้องแต่ก็มีคนมาคอมเมนต์อยู่เนาะว่า ยินดีนำเด้ออิหยังซี้นะแต่ความจริงแล้วก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง ลุงลุงก็ <laughs> ที่จริงแล้วเลาบ่แม่นผู้บ่าวหั้นนะแบบว่าเลาเป็นคน คนงานหั้นแหละพี่น้องคน ขับรถให้เจ้านายเนาะ ความจริงก็คือบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหยอกซื่อๆเนาะแบบเว้าเล่นซื่อๆหั้นนะ คนคนจริงๆแล้วบ่รู้ว่าสิเป็นหน้าตาแนวใดเนาะ ยังบ่ทันได้ให้พี่น้องเบิ่งดอกแต่ว่าลุงคนนี้นะคือบ่แม่นผู้บ่าวเด้อพี่น้องแบบเว้าหยอกซื่อๆเนาะเว้าเล่นซื่อๆโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวท่าเบิ่งบัดเลามาเนาะเดี๋ยวน้ำสิไปเปิดประตูตอนนี้ก็นั่งท่าเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ว่าบรรยากาศเป็นแนวใดแดดบ่มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศครึ้มๆเนาะ โอเคไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ นี่พี่น้อง ฝนตกฝนโพย ลมวอยๆปานเดือนสอง ฝนตกพี่น้อง ลม ลมหนาวพี่น้องเอ้ย แต่หัวแห้งเลยพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตก เมื่อวานนี้ สร้างมาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยโดนผึ้งรุม ผึ้งรังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ พู้รังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องอยู่กกสมสาพู้นเนาะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เมื่อวานนี่นะ นี่เห็นบ่พี่น้องรังนี่แหละตัวนี้แหละ ผึ้ง ผึ้งหลวงพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่สร้างมาตัดหญ้าเนาะบ่ได้บอกกับเจ้ากับเจ้ากำลังตัดฮอดต้นนั่นแหละพี่น้องรุมก็เรียกว่าเจ็บหนักเติบ ตัดหญ้ามาเมื่อวานนี้มาตัดก็บ่แล้วซ้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าผึ้งเพิ่น ร้ายพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นได้ยินเสียง จักรตัดหญ้าหั้นเดะ เพิ่นโดดรุม รุมคนตัดหญ้าเขาเจ้าก็เลยตัดบ่ได้เนาะ ก็เลย มาเมื่อวานนี้ก็ตัดบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยตัดหญ้า วันเสาร์หน้าเขาเจ้าว่าสิมาใหม่เนาะ แต่ว่าต้องเอาผึ้งออกก่อนเด้พี่น้องคันบ่เอาผึ้งออกแม่นตัดหญ้าบ่ได้เนาะคือสิแม่นเพิ่นบ่มักเสียงจักรพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้บ่มีแดดเนาะพี่น้องครึ้มคือสิครึ้มเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ครึ้มในกล้วยไม้ กล้วยไม้เจ้านาย ตอนนี้นั่งรอเปิดประตูให้ผู้บ่าวอายุหกสิบอยู่พี่น้อง จักเพิ่นสิมาจักโมง ฝนก็ตกซะอากาศก็ดีดี อากาศเป็นตานอนกะด้อพี่น้อง ผึ้งนั้นรังบักใหญ่หนึ่งได้พี่น้อง รังใหญ่ดีให้ใส่เบิ่งเห็นบ่ตดโปดอยู่เห็นบ่ เดี๋ยวใส่เบิ่งซูมให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้องรังนี่แหละ ผู้ใดปราบได้ก็มาปราบเด้อพี่น้องเพราะว่า เมื่อวานนี่ เพิ่นร้ายพี่น้องเอ้ย รุมคนตัดหญ้า นั่นแหละรังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ลุงยังบ่มาอีกรออยู่พี่น้องรอลุงมาอยู่เนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นดอกคูณก็คิดฮอดบ้านเลยพี่น้อง เพราะว่าหมอสงกรานต์นะเนาะดอกคูณ ก็งามพี่น้อง เหลืองอุ่มทุ่มอยู่ โอ้บรรยากาศมื้อนี้เย็นเด้อพี่น้องเด้อหนาว ถ้าลมนี่แฮ่งสิหนาวกว่านี้อีก เมื่อเช้านี้คิดว่าสิอาบน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้องสังเกตเบิ่งแขนข่อยน่ะมันหนาวแตกอยู่มื้อนี้ จักหนาวบ่หนาวแหละ <laughs> น้องตอนนี้ลุงเพิ่นมาแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปเปิดประตูให้
ไม่หนาว สดเหรอ
เปล่า มีคนอยากดูลุง บอกว่าลุงอายุหกสิบจริงหรือเปล่าทำไมยังแข็งแรงอยู่ เกิดปีอะไรคะ ลุงสุชิน
อืม
เกิดปีหยัง แม่นเหรอหกสิบเต็มเต็มบ่
อืม
มื้อนี้เราแต่งตัวรอเด้อคัดมันเด้อพี่น้อง มักผู้สาวลาวเพิ่นว่า มักสาวลาวอยู่เพิ่นว่า
หา หาสาวเราให้หน่อย
หาสาวลาวให้หน่อยเพิ่นว่า กินข้าวแล้วลุง
เอากุญแจรถมาให้
ฮะ
กุญแจรถอยู่ไหน
ได้ได้คันไหนคะ คันไหนลุง
น่าจะ
คันใหญ่หรือคันเล็ก
ไปมั้งก็เตรียมไว้ให้แล้วมั้ง
ฮะ ยังยังไม่ได้เกียมเลย คันเล็กคันใหญ่ โอเค กินข้าวเช้ายัง
กินแล้วกินนิดเดียวเช้ากินไม่ค่อยได้
อ๋อ
คิดถึงสาวลาว
<laughs> คิดถึงคนไหน คิดถึงใคร
ถึงสาวลาว
สาวลาวชื่ออะไรฮะ ลุงสุชิน ถามว่าชื่อหยัง เอากุญแจมาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ลุง
วันนี้แซ่บวันนี้ผิดทั้งคู่เลย
จริงเหรอ
อืม วันนี้วันอาทิตย์นี่มันเป็นวันเสาร์
ไม่เป็นไรก็ไม่มีวันอาทิตย์ ก็วันอาทิตย์ปกติไม่มี
มีสิ
ไม่มี มีจันทร์ถึงเสาร์ ปกติคนขับรถไม่มาวันอาทิตย์ไง
เปล่า เพราะอังคารพฤหัสเสาร์
ต้องดูตามป้าย
อังคารพฤหัสเสาร์
ก็ไม่เป็นไรวันอาทิตย์มันไม่มี
ดูอีกดูอีกคู่หนึ่งสิ อีกคู่หนึ่ง
ไม่มีหนูดูแล้วหนูดูแล้ว รถก็ต้อง สิเอาคันใดคันใดก็ต้องเบิ่งตามป้ายคักแน่
ใช่ นี่
หนูดูแล้วมันไม่มีวันอาทิตย์เพราะว่าอะไรวันอาทิตย์ปกติมันไม่มีคนมาทำงาน
อืม
ต้อง เบิ่งตามป้ายพี่น้องเอ๋ย วันไหนวันไหนจะเอารถคันไหนใช้ก็นะ เนี่ย ปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ยมันไม่มีคนมาทำงาน ช่องไหนช่องสาวสุกหรือว่าสาวเซโน สาวลาวเซโนเปล่า
บอกก็รู้
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวพี่น้อง ไม่รู้แกจะไปกี่โมงนะลุงเร็วๆเด้อ
ไม่บอก
ไม่บอกแล้วเขาจะรู้เหรอ มักสาวลาวเพิ่นว่าพี่น้องหาให้แน่เพิ่นว่าเอาอายุจักปี อายุเอากี่ปี สาวลาวนะลุงบอกว่าที่หลายสิติดต่อให้นี่ เอาอายุประมาณจักปี
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าเพิ่นว่าพี่น้อง
กำลังดี
ทำไมถึงบอกว่าสามสิบกำลังดี แก่แล้ว
รู้งานรู้การ
ข่อยก็ฮู้งานฮู้การคือกันเด้อข่อยก็ได้ อัน มื้อคืนนี่ป้าเลื่อนเลาออกไปทางนอกเลาโทรหาเจ้าบ่ ป้าเลื่อนอะ ลูกไปส่งแม่นบ่ อ๋อ เลิกงานแล้วก็ไปขับแท็กซี่ต่อพี่น้อง แล้ว นายมีบอกไหมว่าจะไปกี่โมง
ไม่บอก
สิบโมงไม่ใช่เหรอ คืออะไร ค่าขับแท็กซี่วันนี้เหรอ
อืม
โอ้โห พี่น้อง เนี่ยออกมากี่โมงลุง ออกมากี่โมง
อืม
ออกมากี่โมง
เมื่อวาน
อ๋อเนี่ยที่ลุงเลิกงานไปเนี่ยนะ เหรอเท่าไหร่คะ
อืม พันกว่าบาท
ป้าพี่น้องจ๋าแบบนี้ต้องมีอีหนูสักคนหนึ่งแล้ว เงินเดือนก็หมื่นห้าขับรถที่เดือนหนึ่งก็สี่หมื่น แม่นบ่ อยากได้สาวลาวเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นอยากได้อายุสามสิบ ซาวกว่าบ่เอาบ่ลุง ข้อยมีหมู่อยู่เดะซาวกว่าบ่เอาบ่รุ่นเดียวกับข้อยเดะ หน้าตาดีด้วย
ขอดูหน่อย
ฮะ
ขอดูรูป
ก็ถามก่อนแหละสิเอาบ่คันเอาแล้วสิให้คุย
เขาจะให้เอาเปล่า
เขาจะให้เอาหรือเปล่าล่ะเราวะ
อืม
เจ้าน่ะสิเลี้ยงเขาได้บ่
อยู่ๆจะไปเอาเขาได้เขาเขาไม่ให้
ฮะ
โอ้จะไปกี่โมงนอน
เตรียมตัวโลดประมาณสิบเอ็ดโมงหนูว่านะ
ฮะ
ไม่เกินสิบเอ็ดโมง ก็แกแต่งงานไม่ใช่เหรอ เฮ็ดหยังบ่ถูก ลุงบอกว่าอยากได้สาวลาวพี่น้องจ๋า ลุง
ฮะ
บ่หนาวบ่
ไม่หนาวจ้ะ
บ่หนาวบ่ ข้อยคือหนาวแท้
ไม่หนาว
ทำทำไมค่อยหนาวซะ
ฮะ
คนแก่บ่หนาวบ่คนแก่นะ
ไม่
วัยรุ่นคือหนาวซะ
อยู่ใกล้สาวเลยหายหนาว
บอกใหม่ดู
อืม
บอกใหม่
อยู่ใกล้สาวก็เลยไม่หนาว
อยู่ใกล้สาวก็เลยบ่หนาวแล้ววะ
อืม
บอกไปเรื่อยๆบอกไปทุกที่มีแล้วพ่อใหญ่อันนี้ ช่องเบิ่งเราเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย มาแต่ละเทื่อแล้วก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละทำความสะอาดเช็ดถู รถพี่น้องเอ้ยเช็ดรถ ให้เงาตลอด ตอนนี้ก็เจ้านายบ่ทันรับไปเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปจักโมง สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงก็ยังบ่รู้เนาะตอนนี้ก็ สิบโมงกว่าๆแล้วล่ะพี่น้อง นายกำลังสิออกไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเปิดประตู ก็เจ้านายออกไปแล้วเนาะพี่น้อง ออกไปแล้ว แดดก็เริ่มออกพี่น้องเอ้ยฝนก็เซาตกแล้วเนาะ นี่พี่น้องหมากม่วง เป็นบ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็เลาะมันกิน หน่วยน้อยๆเนาะ รถหายไปแล้วคันหนึ่งเนาะเพราะว่าเจ้านายเพิ่นไปงานเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เหลือแต่ข้อยเนาะพี่น้องอยู่ในบ้านผู้เดียว เดี๋ยวสิขึ้นไปทำความสะอาดอยู่ ข้างบนเนาะพี่น้อง ชั้นสอง อันนี้ก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ทำความสะอาดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้นสองแล้ว ตอนนี้อยู่ชั้นสอง ของบ้านเนาะพี่น้อง ตอนที่ทำความสะอาดน้ำอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าย้าน เจ้านายเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างเพิ่นก็มีกล้องวงจรปิดหั้นนะ ย้านเพิ่นเห็นย้านเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิถ่ายคลิปแล้วก็เฮ็ดงานไปนำหั้นนะ ย้านเจ้านายว่าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง มาฮอดขั้นนี้น้ำก็สิขอปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็สิไปทำความสะอาด แล้วแล้วก็สิลงไปพักผ่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำทำคลิปต่อๆไปอีกเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเนาะ